สวัสดีเพื่อนๆสู่ผู้สู่คนค่ะ ค่ะ มื้อนี้คุณย่าสิพามาเฮ็ดขนมจีนน้ำยากะทิเนาะค่ะเนาะ น้ำยากะทิจะใส่ลูกชิ้นปลากรายนะคะ แล้วก็จะใส่กุ้ง หัวกุ้งมันกุ้งนะคะ อันนี้เครื่องเคียงเนาะ ใบแมงลัก ถั่วงอก กระดองขนมจีน แล้วก็นี่ย่าตำเอาไว้แล้วเนาะ ใส่กระชายด้วยค่ะ มาค่ะ ลงมือทำกันเลย มาลงมือ ผัดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ผัดผัด ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยหนึ่งเนาะ ผัดพริกแกงก่อนค่ะ ผัดพริกแกงก่อนเนาะ ผัดไฟอ่อนๆเนาะค่ะ มันบ่อ่อน มีให้มันอ่อน ฉุน ฉุนค่ะพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คน จักว่าสวัสดีหรือยังยากอะ ใส่กะทิลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่กะทิลงไปผัด <coughs> โอ้ย ฉุนแห้ง นึกอยากกินอันน้ำยากะทิแหม เราก็ซื้อเครื่องแกงมาเนาะค่ะ เครื่องแกงแดง แล้วเราก็มาเติมหัวหอม หอมหัวแดง กระชายลงไปอีกเนาะ กะปิลงไปจักหน่อย เราก็สิผัด ผัดกะทิกับแกงพริกแกงก่อนเนาะ ผัดให้มันแตกมันล่ะค่ะ สูตรไผสูตรมันเด้อ มันแห้งก็เติมกะทิลงไปอีกค่ะ กะทิชาวเกาะ อันบ่ได้โฆษณาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ากินยี่ห้อนี้อยู่แล้วเนาะ ก็สวัสดีสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อ อันนี้หัวมันกุ้งเด้อค่ะ มันกุ้งคุณย่าก็ อั่น รวนไว้เนาะ ก็สิใส่ลงไปเนาะค่ะ กรองเอาอันนี้ออกก่อน เคยกุ้ง มันกุ้งนำล่ะค่ะ เคยกุ้งมันกุ้ง เคยกุ้ง หอมค่ะ หอม หอมกุ้งขึ้นมาเลย เราก็สิเคี่ยวให้มัน อัน แตกมันค่ะ เราก็เอาน้ำล้างครกลงไปเนาะ หัวกุ้งเราเอง รวนแล้วก็แช่เย็นไว้ค่ะ ว่าสิเอามาเฮ็ดอันนี้แหละ เคยกุ้ง มันกุ้ง เพราะว่าเรา อั่น เอาแต่ เอาแต่ตัวกุ้งเนาะ หัวกุ้งเราบ่เอา มันกุ้งบ่เอา ก็เลยเอามาเฮ็ดขนมจีน ใส่ อั่น กะทิลงไปอีกค่ะ เคี่ยวเสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปเนาะ เอาแบบเข้มข้นมันๆเลยเนาะค่ะเนาะ วันนี้สีอาจจะไม่ฉูดฉาดเนาะ เพราะว่าบ่กินเผ็ดค่ะ กระชาย อาจจะสีบ่แดงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคุณย่าบ่กินเผ็ด ปรุงเครื่องเลยเนาะบัดนี้เนาะ ใส่รสดีนะคะ รสดีลงไปช้อน เกลือช้อนหนึ่ง ผงนัวค่ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ ผู้ใดบ่มักบ่ต้องใส่เด้อ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายเฮานี่ค่ะ สองช้อนเลยค่ะ ใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลากรายค่ะ ลงไปเลย ลูกชิ้นปลากรายเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ เอาใส่กะทิลงไปอีกค่ะ เพิ่มความมัน ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล สีแบบนี้ก็เผ็ดอยู่เด้ค่ะ นึกว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่ ชิม ชิมอีก อืม พอแล้วค่ะ เข้มข้นแล้ว เดี๋ยวรอตักเสิร์ฟ อ่า เราจะมาตักเสิร์ฟเลยค่ะ เสิร์ฟแน่น นี่แหละเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว น่าทานไหมคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณย่านำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม